สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนาจะชวนเพื่อนๆมาคุยเรื่องกวักมรกตนะคะ กวักมรกตสำหรับวันนี้ที่มนาจะชวนมาคุยนะคะ มันจะเป็นกวักมรกตที่เราจะโดยทั่วๆไปอะค่ะ คนไทยจะถือเป็นไม้มงคลนะคะ เชื่อว่าถ้าปลูกเอาไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะเรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าต้นกวักมรกตเนี่ยเขามีความหลากหลายในการที่เราจะเอามาปลูกนะคะ กวักมรกตเนี่ยเขาสามารถปลูกได้หลายวิธีมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราสามารถปลูกลงดินในกระถางได้เลย แล้วก็เขาก็จะเป็นต้นที่แตกกอสวยงามนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถปลูกเขาในน้ำได้ เลี้ยงเขาในน้ำได้ด้วยนะคะสำหรับกวักมรกตนะคะ เลี้ยงในน้ำเขาก็จะออกราก ให้ความสมบูรณ์แข็งแรง คือเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงได้เกือบทุกสภาพเลยนะคะ อันนี้มะนาใส่น้ำแล้วก็เลี้ยงในน้ำเห็นไหมคะ เขาก็จะมีราก ใบเขาก็จะสวยแล้วก็เขาจะมีโขด เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเขามีโขด กวักมรกตเขาเป็นไม้ที่มีหัวนะคะ แล้วก็หัวเขาเนี่ยเราก็ยังสามารถเอามาเลี้ยงแบบโชว์โขดได้ด้วยแบบนี้ อันนี้นะคะเป็นกวักมรกตแบบเอามาโชว์หัวนะคะ แล้วก็ใส่กระถาง เป็นไม้ประดับวางบนโต๊ะทำงานวางในบ้าน อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะสำหรับกวักมรกตที่เราเอามาปลูกแบบโชว์โขดนะคะ อันนี้มะนามีอยู่2กระถาง มันอยู่ที่เราจะดีไซน์เลยค่ะว่าเราจะจัดวางเขายังไงนะคะ ซึ่งอันนี้หัวเขาจะเป็นหัวกลมๆ แล้วก็อันนี้ก็เริ่มแทงหน่อใหม่ออกมาแล้ว แทงยอดใหม่ออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นกวักมรกตที่มะนาวเอามาโชว์หัว นี่ ส่วนตอนนี้นะคะ กวักมรกตเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายพันธุ์มากเลย อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นกวักมรกตดำ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างของใบเขาไหม ใบเขาจะมีสีที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆเลย อันนี้จะเป็นสีดำ อันนี้จะเป็นสีเขียว กวักดำ กวักเขียว แล้วก็มีกวักทองอีกนะคะ เป็นกวักมรกตใบสีทอง แล้วก็กวักมรกตด่าง ซึ่งมะนาวยังไม่มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะ ไปหามาเลี้ยงเหมือนกันสำหรับกวักมรกตที่เป็นใบสีทองกับเป็นใบด่าง ตอนนี้ ไม้ใบด่างค่อนข้างจะเป็นที่นิยมมากๆเลย ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปหาเลี้ยงนะ อันนี้เลี้ยงง่ายๆ เอาโขดอันนี้ค่ะมะนาตัด ไปแยกกอมา จะเอาหัวมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ กวักมรกตเนี่ย นี่อันนี้คือตัวต้นเขา อันนี้คือตัว โขดเขาอะค่ะ โขดเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ เขาจะเติบโตจากการที่ เขามีราก ชอนชัยลงไปในดินนะคะ แล้วก็มีหัวแบบนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเริ่มเอาเขามาเลี้ยงแบบโชว์โขดเนี่ยค่ะวิธีการเวลาถ้าเราจะปลูกนะ เราก็เอาโขดเขาอะค่ะ มาแล้วก็รวบ รากจัดระเบียบรากให้สวยงาม แล้วเราก็เอาเขาลงกระถาง ปลูกแบบโชว์โขดแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับกวักมรกตนะคะ อันนี้มะนาวเมื่อวานมะนาวไปรื้อกระถางมามีอยู่2หัว แต่อันนี้ค่ะต้นด้านนี้ต้นด้านขวามืออันนี้มะนาวจะเอาไปลงดินนะ แยกกระถางเขาจากต้นแม่ในกระถางใหญ่เนี่ยค่ะอันนี้จะเอาไปลงดินส่วนอันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะเอาเขามาปลูกโชว์โขด เพราะว่าเห็นโขดเขาสวยดี อันนี้ค่ะ พอเราเลี้ยงโชว์โขดนะคะเราก็จะได้ความสวย ความแปลกตาของเขาไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับกวักมรกตนะ คนไทยโดยส่วนใหญ่แล้วนิยมปลูกนะคะต้นกวักมรกตเนี่ยเห็นไหม เวลาเอาใส่กระถางเล็กๆเนี่ยมันมินิมอลมากเลยนะ น่ารักเนาะ เห็นไหมคะ เลี้ยงแบบโชว์โขด สวยเลี้ยงง่ายแล้วก็ดูแลง่าย อันนี้ สำหรับกวักมรกตดำนะคะเดี๋ยวมะนามีโอกาสมะนาจะมารื้อกระถางแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะมี โขดให้เรายกหัวแล้วแหละเพราะว่าสังเกตดูรากข้างใต้กระถางเขาก็เดินดีแล้ว แล้วก็ เขาน่าจะแข็งแรงพร้อมที่จะให้มะนาทำอะไรกับเขาแล้วล่ะสำหรับต้นกวักมรกตดำอันนี้นะ เห็นไหมคะสำหรับต้นกวักมรกตนะคะ เขามีวิธีการที่จะเลี้ยงดูเขาได้หลายๆรูปแบบ แล้วแต่ที่เราจะสะดวกเลยนะคะ บางคนสะดวกเลี้ยงในดินให้เป็นกอ ปลูกให้เป็นกอก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าลักษณะใบของเขาใบเขาจะเป็นมันเงา เราสามารถเอามาปลูกเป็นไม้ประดับในบ้านได้ ส่วนสาวๆออฟฟิศหรือว่าอยากจะเลี้ยงอยู่ใน โต๊ะทำงานหรือว่าเลี้ยงในบ้านในคอนโดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่เราสามารถเอาเขามาปลูกได้ แล้วก็น่ารักเลยนะคะสำหรับการยกโขด กวักมรกต นี่ สองกระถางนี้สามารถปลูกและเลี้ยงในออฟฟิศในบ้านในคอนโดได้ นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่ง นี่ เลี้ยงในน้ำจ้า ปลูกในน้ำแช่ในน้ำเลย เขาก็จะออกรากให้เราโดยที่ใบเขาก็แข็งแรง เหมือนกัน สำหรับ กวักมรกตนะคะ วันนี้มะนาก็จะมาชวนคุยเพียงเท่านี้นะคะสำหรับกวักมรกตนะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าเห็นแล้วมีไอเดียปิ๊งปังสำหรับการปลูกกวักมรกตนะคะ ก็เอาเทคนิคนี้นะคะ ลองไปปลูกลองไปปรับใช้ดูนะคะ ต้นกวักมรกตเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ดูแลง่าย เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เช้านี้มะนาก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาด้วยนะสำหรับคลิปนี้มะนาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า